สวัสดีค่ะพบกับช่องเตยเต้ยลำเพลินโชว์ Official นะคะ
อยากออกไปอีกหน้อยอย่ามาใกล้หลาย
วันนี้ยูทูบเบอร์หลายๆเขาไทยก่อนไทยเก็บไว้ก่อน ถ่ายกันเอง
เอาเดี๋ยววะรถแตกเหรอ
เอาทำไมอ่ะ โอ้ยอามี
ไปกินร้านน้ำดิ
ว่าทันได้กินซ้ำ
โอ้ปวดประสาท
อีหลี
เจออยู่ตามตอนนั้นเนี่ยแต่ว่ายังไม่
ลงไปเถอะ นี่บาสผู้คนมาถ่าเขาชมค่ะ
ไปดูไปดูของ
บรรยากาศ วันนี้แม่ไม่แต่งยักษ์มาเหรอ
สดเท่าไหร่คะ
แต่งยักษ์เขาฟรีคนละวง แต่งยักษ์เขาฟรีคนละวง
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะถุงขาด
ยังไม่ได้ดูดเลยเหรอ
อย่าง
อืมตะลีตูน
จะจ่ายเงินได้ไหม
ไปพี่เตย
พระเอกอาร์มนะคะ
หิวน้ำปั่นก็บ่ได้กินพี่น้อง
ซื้อน้ำปั่นมา
ปะ เอาพอดีค่ะ
ตอนนี้เราตามติดชีวิตดาราสาวท่านหนึ่ง
โอนได้ เป็นไร
โอ้ยเราน่ากินมากเลยเฮาเฮาสิเป็นคนไทยเบื้องหลังดอก เราชอบอยู่เบื้องหลังของเด็ก
อะไรข้าวโพด
บาบาบ
ฮะ
นี่หวานแนวแปะ
ๆ แซ่บบ่
อันนี้ช่องพี่เตยเต้ยค่ะ เอาทำไมทำไมเวลาถือกล้องเข้าอย่างนี้
บางหนาไว้บางอะไรเอาบ่ได้อาบน้ำแล้วสุ เอาพี่น้องเบิ่งสิมาถ่ายเฮาแหม่เบิ่งเจ้าของเบิ่งพากันแต่งองค์ทรงเครื่องอาบน้ำกันแล้วเบิดเบิ่งเฮาดูบ่มีแต่ผู้เฮ็ดผมงามๆเอาแต่งตัวพร้อม สิมาถ่ายเฮาบัดนี้เบิ่งเฮาก่อน
เอา วันนี้จะเป็น จะขึ้นเวทีวันนี้
ป้าเก็บอันเขาเอิ้นหยังว่าป้าเก็บคิวรถจอดเก็บบัตรรถจอดรถอีหลีเมื่อกี้นี่เขาจนว่าคนโบกรถ
ไปอาบน้ำนะแม่หมอลำเดี๋ยวขึ้นห้านแล้ว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหมอลำอยู่ไกลแฮงบ่เป็นหยัง อยู่ไกล
ไปไหม
อยู่อยู่ไกลไกลนี่พายเรือข้ามไป
อันนั้นน่ะเราอยากเล่นอันนั้นน่ะ
ไปไปสิไปถ่ายให้
บอบอบอเล่นบ่ได้
ต้นหนัง
เดี๋ยวไปเล่นอันนู้นบอ
กระโดดเด้งดึงเด้งดึง
ไปไหม
เอาเร็วๆกระโดดเด้งดึงเด้งดึงพาเด็กหน่อยซุมนี้มาโดดเด้งดึง
ถ้าดีวะ
เธอยิงปืน เธอยิงปืนแก้มยิงปืนมา
แม่หนูขึ้นได้ไหม
เอาวัดความแม่นวัดความแม่น
เดี๋ยวเล่นเอง
นี่ไง มาเร็ววัดความแม่นกัน เดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปให้
อีหลายังอีหลากับซีเลม
แกนได้ไหมครับ
เอาบักลาเรียนบอก
สแกนได้
แกนใจเลยบอก
นี
อยากเล่นนะเนี่ย
่
เอาเงินมา
งานวัดงานวัดของแท้
เอาห้าสิบ
ไปยิงปืนกันเด้อ
สู่บ่ได้แก้วมันกินบักองุ่นน้ำตาล
ก็จะกิน กินจนแก้มบวมแหมงงมาก
กินจนแก้มบวม
แค่ของหนูนี่แตกแล้วตอนเนี้ย
บัดนี้ก็พากันบอกว่าไปหาหมอแขว
อยากกินเว้ยแต่ว่าเป็นตาแข็ง
<laughs> เหมือนแขวกันได้บัดนี้เถอะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยซุนี้
โอ้ยฉันบ่เหมาะกับอันนี้ดอก ฉันเหมาะกับหาของกิน อีหลี
เอาลดหุ่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็เฮาลดหุ่นแล้วทีนี้เฮามันผอมเกินไปแล้วไง
เออ
เราก็เลยต้องหาของกิน
นี่
ปะ
อย่าฟ้าวสิซื้ออิหยังดอก
แต่หนูเห็นมะม่วงอันนั้นน่ะหนูอยากกินมะม่วงเบา
มันเจ็ดตัวแรกได้ใช่ไหม เอาตัวใหญ่ๆ
กินเหล้าอะ
อืม
อุ้ยไม่ใช่อยากกินข้าวข้าวผู้ผิด
อืม เข่าโอเค เข่าเข่า
หิวข้าวมันไก่อะ
หาบัญชีไม่เจอเดี๋ยวโอ้ย
โอ๊ย ดอกแรกได้ไปเลย อุ๊ย
อ่าเดี๋ยวหาไม่เจอ
อุ๊ย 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 เก็บไหม <laughs> เก็บไหม เก็บไหม อุ๊ย อุ๊ยสองตัวแล้ว เธอ อามี่จะกลายเป็นนักแม่นปืน
ขอขอเด้อขอขอยิงหน่อย
อะไรนะ
อย่างเงี้ยมาทางนี้นะเสียว โอ้อุ๊ยสามตัวแล้วพี่น้อง เฮ้ยเธอให้มันได้เจ็ดตัวเด้อ
ออย ฉันต่อให้ก่อนเดี๋ยวฉันจะยิง
ฉันต่อให้เอาต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน อุ้ยอุ้ยมาอีก
อ๋อเจอเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นเห็น
ฉันยิงหล่นอยู่ดิ
ไหน ตัวไหน
มันลงไปด้านล่างแล้ว
ลงทุกตัว
เออว้ายอุ้ย
ลงทุกตัวอีหลี
มาเมนที่ ฉันเห็นแล้ว ตังฉันเห็นแล้ว
ตอนฉันยิงลงแกก็ไม่รู้
ตังฉันเห็นแล้วตัง
อย่าเอ็นว่าไปหลายพี่แฟนเขาสิหา
โอ้ยอุ้ย ฉันเห็นแล้วตังฉันเห็นแล้วจริง
ยาน
อ๋ออีอีกนิดเดียวอะแม่นมากเว้ยไอ้นี่สามไอ้ตังสาม
เอาหล่นสองเลยได้เมื่อกี้นี่
ตังแย่งเหยื่อทางแย่งเหยื่อเอ้ย เอ้ยบ่ยอมกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ ตอนนี้ น้องคิมก็จะดวลด้วยค่ะ อ่า คิมกระดวนละเด้อ
บอกเลยนะใช่ไหม
มานอกเรื่องมานอกเรื่องนึกว่าช่องตัวเอง
เอ้ยคิมว่าไง คิมว่าไง
มาเร่งมาเร่งไงเอา
เล็งเล็งเล็งดีๆมาเดี๋ยว
เนี่ยใช้แท้เขาต้องเอาสิ
ใช้เทมยิงแบบแมนแมนๆคิมบอกสวัสดีคิมรถ
เลยสิไม่ได้ยิงแบบเกียร์
ตาเถอะ เล่นก่อน
เออเออ
สายตาบดีคือเก่าแม่
เอ้ย
โดนไม้ โอ้ย โอ้ยเนาะ
เอ้ยถือกอยู่ถือกอยู่แต่ว่าตกชายแท้ชายแท้ มันเป็นกิจกรรมชายแท้เขาเล่นกันนะคะ
ดิวดิว
เดียว
มันไปมันตกไปอันนั้นหนึ่ง
เออ
เย้
ให้เขาซาให้เขาโลด
ปาดได้ตัวหนึ่งแล้ว อุ้ยบ่ธรรมดาเลยตกแล้วตัวหนึ่งเด้อ อุ้ยบ่ธรรมดาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยแม่นอยู่เด้อ
แม่น
เฮ้ยตัวที่สองมาแล้วเอ้ยเพิ่นเอาเลี้ยงโตเลยเด้น่ะ
โอ้ยมาได้
รู้ไหมไม่ยิงไม่ลงเมื่อกี้เล็งนานเกิน
เล่งนั่นกัน
มือสั่น
สั่นแล้ว เอ้า
เออ
ส่งมันได้อยู่นะไอ้พึ่งอ่ะ
ได้
ไอ้พึ่งส่งมันได้นะไอ้ยไม่ใช่พึ่งไอ้ขิม
อุ๊ย แม่น
ส่งมันได้เหมือนพวกยิงปลาใต้น้ำยิงปลาตอนเด็ก
ห่วย ลูกตำรวจได้ดิ
<laughs>
พวกพวกยิงปลาน่ะ
เธอลูกตำรวจเธอ ลูกตำรวจ ถ้าเกิดบ่แม่นนี่เสียชื่อเลยอีหลีเพิ่นว่าน่ะบ้าสี่ตัวแล้วค่ะ
เสียแล้วค่ะ
ป้าด
เอาเหรออาม
อุ้ยเพิ่นแม่นอีหลีเด้อนี่
เอาไหมฮะ
ยังไงเราก็มาแลกนี่มันได้เจ็ด
เอ้า
กี่ตัวแล้วอะ
บวิดอย่าเร่งดนค่ะ ยิงเลย
อุ้ยมันหลักก็
เธอละคนไทยไม่ได้นะ
บอกให้เขาเก็บให้สิ
เฮ้ยมัน
หันไปทางคุณนะคนไทยอยู่นี่
หลายตัวแล้วเกือบสิบอะ
จักโตแล้วเงอะสามบอก
สี่สี่สี่ตัวแล้ว
ไม่รู้ผมไม่ได้นับ
เฮ้ยเฮ้ย
ของกิมด้วยกี่ตัวแล้ว
สี่
สี่ของฝั่งนั้นแยกไปสี่
โอ้ย อีกนิดเดียว
มันหนัก
แล้วก็แช่หมดเลย
ตุ๊กตามันหนัก
มันเปียกฝน มันเปียกฝนว่าเป็นหยังมันถึกน้ำ
เดี๋ยวรวดกี่ลูกแล้วเหลียว
มันนอนหนามเนาะ
เออ มันหอน้ำก็เลยนิดนึง
เริ่มบ่แม่นละสายตาเริ่มเอียง
อันนี้อันนี้อันนี้ไอ ไอแก้มมายืนอยู่ข้างๆ มันก็เลยสั่นๆจังหน่อย
แม่นมันตื่นเต้นน่ะอืม
ตื่นเต้นไอแก้มมาอยู่ข้างหลังไง เอ้ยมันยังมันเปียกน้ำมันเปียกน้ำ
หัวอายเขาเด็
มันเป็นที่แบบว่าตุ๊กตามันเปียกน้ำนะคะ มันก็เลยแบบว่าแน่นจังหน่อย
สี่ตัว
มันเลยบอลง
เปลี่ยนลูก
เฮ้ยมีสุดเย็นเฮ้ยทำไงวะ
อ้าย
ยิงด้วยได้ไหมอะ
ต้องเข้ากี่ตัวคะ
เอาเอาอะไรอาร์มยี่สิบตัว
ป้าด
ฝั่งนั้นได้เท่าไหร่นะไหนไหนๆขอดูหน่อย
อันนี้ได้กี่ตัว
ต้องกี่ตัว เอ่อ
อันนี้คือที่อาร์มี่ยิงนะคะทุกคน
อันนี้กี่ตัวนะ อันนี้สี่ห้าครับ
แม่นแค่ตอนแรก
ด้านนั้นจะเป็นหกสิบตัว
ก็เป็นมือฉมังแล้วบอก
หุย
เอาอีกสามตัวได้ตัวข้างล่าง
มันได้เมาหรอก
ว้ายอีกนิดนึง โอ้ยเชียร์น้องคิม
แล้วยี่สิบตัวได้อะไร
ได้อ่า
ตุ๊กตาก็ได้
อันนี้สี่สิบกว่าตัว อันนี้เจ็ดตัว
อ้าตกแล้วจักตัวแล้วนี่หกไป
ตัว
ห้าตัว
ตัวเล็กอะเหรอ
เออตัวนี้สามตัวก็ได้สามตัวได้ไหม
ซื้อกี่บาทเนี่ยห้าสิบอ่ะว่าอยู่ทำไมไม่หมดสักทีวะ
ฝั่งนี้สิบใช่ไหมหรือว่าอะไรอ๋อฝั่งนี้เจ็ด
สิบก็ได้สอง
โอ้ย
นี่ตัวนั้นน่ะ
ตุ๊กตามันหนัก
เห็นบอสตอนที่มันว่างเรา
สองรอบแล้ว มันบ่ลงไง
ขอเดี๋ยวรูปหนึ่งขิม
ฮะ
เอ่อ
นี่อีกตัวนี่ตัวสีชมพูนี่น่าเห็นบอเขาออกไปก่อน
ลูกกำนันเลยนี่
ลูกกำนัน <laughs> อันนั้นลูกตำรวจนี่ลูกกำนัน สูตรแต่ละคนมีแต่คนแม่นๆ
พอกันยิ่งปืนบ่แมนดอก อย่างสิบนาทีเรามาถ่ายได้เลย
เน้นไทย
มาชมน้ำกาแฟครับ
บ่เน้นวิ
บ่เน้นลง
กี่ตัวแล้ววะ ห้า
เดี๋ยวทางนั้นเป็นจังใดนะฮือทางนั้นเป็นจังใดเดี๋ยว ได้จักตัวไปเอื้อย
สิบเอ็ดแล้วพี่
สิบเอ็ดแล้วปาดมาธรรมดาเด้อสูทางนั้นลูกตำรวจเด้ทางนี้ลูกยังนี่
ทางนี้บ่
ลูกนายพราน
เออ
ในพัน
อปพล
ว้ายมันยิงบ่ถูกมันบ่ลงอ่ะ
เอามันหนักน้ำตูดมันหนัก
บ่ได้มาเบิ่งหมอลำดอกเบิ่งทรงแล้ว
มิโอ
มาหาแนวกิน
เรือส้มตำ
มาหาแนวกินกับมาหาเล่นเกมยังว่าอีหลีเอาบ้านเขาอยู่ไกลไง
กับมาเล่นเกม
พี่เจนบ้านเขาอยู่ไกล
ของเขาย้ำในก็ได้
อีเดี๋ยวเขาย่ำใดก็ได้ ไอ้นี่ดูอาร์มกวดเรียบเลยฝั่งนะป๊อดแม่นมาก
เฮ็ดจังไดสิได้ตัวใหญ่ๆกับว่าของยังบักหลายตัวน้อย
ไม่ มันต้องยิง เออ มันต้องยิงให้ครบห้าสิบตัวสี่สิบตัวสามสิบตัวสิแมวตัวน้อยๆไปร่วมกันแล้วเพื่อแลกตัวใหญ่ที่จริงมันได้นะ ถ้าเอารวมกันเราก็ไปแลก เอาเข้าไปแล้ว ไปไปหากินข้าวไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วปิดคลิปแล้วค่ะ บรรยากาศ